Solar Gard Black Phantom บน BYD Dolphin คันนี้นะครับ บานหน้าเลือกใช้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่หน้านะครับ เลือกใช้เป็นตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ สาม บานหลังนะครับ เลือกใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ก็จะเน้น สาม บานหน้าใส สาม บานหลังนะครับ จะเน้นความเป็นส่วนตัวเวลาเราจะวางของให้นมเด็กนะครับ หรือเกหรือแบบมีคนไปด้วย มันก็เพิ่มความปลอดภัยให้เราได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้คือ หกสิบ แปดสิบ เราลองไปดูข้างในกันเนาะ โอเค ข้างในอันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เคลียร์มากนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแบรนด์ Solar Gard เป็นแบรนด์ของอะไรนะครับ หนึ่ง คือเขาทำกระจกให้รถเทสลานะครับ เบนซ์ บี เอ็ม เฟอร์รารี่ นะครับ โรลส์รอย พวกนี้ แล้วก็ตระกูลโตโยต้าในบางรุ่นนะครับ สี่ตัวนี้นะครับ คือสถาบันในการรับรองนะครับ ว่าฟิล์มตัวนี้มีคุณภาพจริง เวลาเราจะเลือกฟิล์มนะครับ ให้ดูจากสถาบันรับรองเป็นหลัก มีเพียงแค่ แปด แบรนด์จากพันๆแบรนด์นะครับ ที่ มีสถาบันรองรับจากต่างประเทศนะครับ มันมีไม่เยอะนะ เวลาเราเลือกแล้วเราดูว่าฟิล์มมีอยู่ในหลายประเทศไหม มีแบรนด์ที่มีการรองรับจากยุโรปหรืออเมริกาไหมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ใคร เป็นห่วงเรื่องผิวนะครับ อย่างเช่นฝ้ากระหรือมะเร็งผิวหนังนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้แน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ มันมีอยู่ สี่ รุ่น วันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น Black Phantom นะครับ กันความร้อนบานหน้าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนรอบคันนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ หกสิบ แล้วก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงไหม ถือว่าสูงครับ กันความร้อนดีรีวิวดีนะครับ ลูกค้าจบทุกมุมมองเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับ ใบรับประกัน แปด ปีนะครับ ดูแลกันยาวๆเนาะ ดูกันอีกทีครับ แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเน้นดำนิดนึงเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเน้นใสนิดนึงนะครับ บานหน้าก็กว้างมากๆ การติดรถไฟฟ้าแล้วใช้ตัวของฟิล์มดีๆ มีข้อดีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ประหยัดพลังงานนะครับ พอแอร์ใช้น้อยลงก็จะทำให้รถนะครับ วิ่งได้ไกลขึ้น หรือแอร์ใช้น้อยลงนะครับ ภายในของพวกนี้มันเป็นพลาสติกนุ่มเนาะ เนี่ยหมดเลย ทุกชิ้นนะ มันก็จะเหนียวช้าลง อายุการใช้งานเฉลี่ยก็จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ตัวนี้ป้องกันสัญญาณ จี พี เอส ไหม บอกได้เลยว่าไม่ป้องกันนะครับ ตัวนี้เราสามารถนั่งได้แบบนี้สบายๆเลยนะ เวลาอากาศแบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดแอร์ก็ยิ่งเย็นขึ้นไปอีกเนาะ นะครับ สำหรับฟิล์มตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเสียงลงนิดหนึ่ง อันนี้จะสังเกตได้ว่าสัญญาณ จี พี เอส หรือสัญญาณโทรศัพท์เต็มรูปแบบเนาะ โอเคนะครับ ใช้งานได้จริง แล้วก็อยู่ยาวนะครับ ตัวของระบบของคู่ตัวสามารถใช้งานได้ครบนะครับ ฟิล์ม Solar Gard แท้ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้ แต่ว่าถ้าเราจะดูของคนอื่นว่าเขาติด Solar Gard ไหม ดูตรงนี้พี่ แต่ผมเอาให้ดู นี่ สติกเกอร์อย่างเงี้ยรับประกันได้ว่าเคยเห็นแน่นอน ถ้าอยู่ในตระกูลรถไฟฟ้าหรือ บี เอ็ม Benz นะ ขอบคุณครับ